สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะนำแผนที่ปากัวมาให้ทุกคนนะคะ ด่านแรกคือการกระโดด มันง่ายมาก เราเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้อย่างแน่นอนเลย เอ้า มีความผิดพลาดนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ เราส่งไปด่านต่อไปโดยตรงเลย ด่านนี้แค่การวิ่งเสริมก็ได้ละ สบายมาก การผิดพลาดครั้งเดียวก็มาถึงด่านที่สามละ หวังว่าด่านต่อไปทุกคนผ่านได้อย่างสบายนะคะ